ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง kitkung นะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการแกะกล่อง unbox Review นะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆ เจ้างาน WCF นะครับ จากเรื่องไคจูหมายเลข8นะครับ นี่ ผมก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงาน Story นะครับ เป็น Log Story เนาะจากใน การ์ตูนเรื่อง Kaiju No.8 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Volume 3แล้วนะครับ หรือว่า Volume 3นั่นเองเนาะครับ ก็ตัวก่อนๆหน้านี้ผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้เนาะนี่ ครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่ 3 แล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกล่องรอบๆกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนเนาะ นี่นะครับ ด้านหน้าเนาะ จะเป็นงานจากค่าย Bandai นะครับนี่ เป็นงาน WCF นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังเนาะ นี่ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ ด้านล่างเนาะ ก็ด้านบนนะครับ ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาทำการ unbox กันเลยนะครับ ครับก็หลังจากที่แกะออกจากกล่องแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 ถุงใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆ ถุงแรกก็จะเป็นฉาก แอคชั่นนะครับ นี่เป็นฉาก ตึกเนาะเพื่อนๆเป็นตึกแล้วก็บ้านนะครับ เป็นฐานนะ action base นั่นเอง แล้วก็ถุงที่2นะครับ จะเป็นตัว ไคจูหมายเลข8นะครับ แล้วก็รองหัวหน้าหน่วยที่3นะครับโฮชินะโซชิโร่นั่นเองนะครับ นี่ ก็จะเป็นรองหัวหน้าที่เก่ง อาวุธระยะประชิดนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำการแกะจากถุงกันเลยนะครับ ครับก็หลังจากที่ทำการแกะออกจากถุงแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ชิ้นส่วนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Action Base นะครับ นี่จะเป็น ฐานให้ใส่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัว คาฟกานะครับไคจูเลข8นั่นเองนะครับ นี่ ก็งาน detail สไตล์ WCF นะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะ ค่อนข้างเก็บรายละเอียดได้ โอเคอยู่นะครับ ก็ ค่อนข้างสวยงามนะครับ ต่อไปนะครับเป็นรองหัวหน้าหน่วยที่3นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีแท่งเสาให้2อันนะเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาทำการประกอบกันเลยนะครับ ครับนี่นะครับหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนนี่ เป็นฉากที่รองหัวหน้าหน่วยที่3กำลังต่อสู้กับไคจูหมายเลข8นะครับนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ดูมี มิติดีนะครับ นี่เนาะ ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องของทั้ง3เวอร์ชันนะครับอันนี้จะเป็นเวอร์ชัน1นะครับเวอร์ชัน2แล้วก็เวอร์ชัน3นะครับ ครับผมก็ ทำการเอาเวอร์ชัน1 2 3มาเทียบกันนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับเป็นฉากๆเนาะ ครับส่วนคลิปนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง kitkung ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย